ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านเช่นเคยนะคะ วันนี้เรามาพบกันอยู่ในครัวนะคะ แม่ติ๋มอยู่ในครัวค่ะ แม่ติ๋มจะพามาทำนะคะ ผัดคะน้านะคะคะน้าปลาเค็มนะคะ ค่ะจะลงมือทำกันเลยนะคะ ค่ะ ใส่น้ำมันไปนะคะ นี่น้ำมันนะคะ
อันนั้นเป็นอะไรอะแม่
อันนี้กระเทียมนะคะ กระเทียมกับบุกพริกใส่ไปหน่อยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ลงไปนะคะ ค่ะเราผัดกระเทียมเนี่ยให้มันเหลืองนิดหน่อยแล้วก็เอาผักลงนะคะ แล้วก็เอาคะน้าลงนะคะ แล้วก็ปรุงเลยนะคะ ใส่ชูรสนิดหน่อยนะคะ ใส่รสดี นะคะ ใส่ไปแล้ว ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ ไม่ต้องใส่มากเพราะว่าเดี๋ยวปลาเรามันเค็มนะคะ
ซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ
นี่ก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยนี่ใส่เยอะหน่อย ตอนนี้เราก็ใส่พริกไทยนะคะ ทีนี้น้ำตาลทรายนะคะ อันนี้เราก็ปลาเค็มลงนะนี่ปลาเค็มที่เราทอดแล้วนะคะ นะคะ
ดูทำไม่ยากเลยนะแม่นะ
ไม่ยากเลยค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
เมนูจานด่วนค่ะ
ค่ะ ใช้ได้แล้วค่ะ
จะพร้อมเสิร์ฟขึ้นโต๊ะอาหารกันแล้วนะคะ
ค่ะ ผัดอาหารจานด่วนนะคะเนี่ยนะคะ ค่ะทุกคนคะ คะน้าผัดคะน้าปลาเค็มแม่ติ๋มเสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะ ค่ะน่ากินไหมคะคะน้าปลาเค็มค่ะนะคะ ค่ะปลาเค็มปลาอินทรีนะคะปลาอินทรีทอดนะคะ วันนั้นลูกซื้อมาจากตลาดนี่ชิ้นหนึ่ง กินไม่หมดค่ะเลยวันนี้แม่ติ๋มไปหาหมอมานะคะ ไปหาหมอมา ลูกก็ซื้อผักคะน้ามาก็เลยมาผัดกับปลาเค็มนะคะ ค่ะ สูตรของแม่ติ๋มเนี่ยนะคะ ใครก็ไปทำได้นะคะ ผัดแล้วอร่อยค่ะ อร่อยนะคะ ค่ะทุกคนมากินด้วยกันนะคะ และมีขาหมูอีกเช่นเคยนะคะ ขาหมูนี่ก็เหมือนเดิมค่ะ มาจากตลาดดอนหวายนะคะ ค่ะเดี๋ยวแม่ติ๋มจะกินผัดคะน้าก่อนนะคะ จะอร่อยยังไงแค่ไหนเนาะ อร่อยค่ะ นานๆกินที แม่ติ๋มไม่ได้ผัดนานแล้ว ผัด มากินก็อร่อยดี มานะคะ ทุกคนมากินกับแม่ติ๋มนะคะเนี่ยนะคะ อร่อยค่ะ นะคะ เนี่ย สมชื่อ คะน้าปลาเค็ม ใส่ปลาเค็มไม่ได้เยอะเท่าไหร่แล้วแต่ก็ออกเค็มเหมือนกัน อร่อยค่ะ คะน้านี่เป็นคะน้าไต้หวันนะเนี่ยนะ ไม่ใช่คะน้าไทยเราเลยเนี่ย
รสชาติมันต่างกันยังไงอะ
ก็คือคะน้าไต้หวันนี่ ยอดอะไร คะน้ามันจะต่างกันยังไงจริงๆมันก็ไม่ต่างเท่าไหร่หรอกแต่อันนี้ ไม่รู้นะว่าคนอื่นจะเหมือนแม่ติ๋มเปล่านะเนี่ยแม่ติ๋มรู้สึกว่า มันจะออกยังไงมัน
ว่ามันเป็นยังไงล่ะแม่ถึงว่ามันเป็นของที่อื่นที่ไม่ใช่ของไทยอ่ะ
อ๋อ ก็ต้นมันไงเราดูจากต้นเขาไง
อ๋อมันเป็นของฮ่องกง
ใช่ฮ่องกงไต้หวันน่านเดียวกัน
อันนะ
ใช่ฮ่องกงกับไต้หวันน่ะคือเดียวกัน เขาก็เรียกคณะฮ่องกงคณะไต้หวันนี่แหละเนี่ยดูดิ ดูคำเดี๋ยวดูแม่ติ๋มกินเลยใครเห็นแล้วว่าจะน่าอร่อยแม่ติ๋มยังไม่หยิบอันนี้สักคำเลยเพราะอันนี้มันอร่อยค่ะเนี่ย วันนี้แม่ติ๋มไปหาหมอมาเดี๋ยวพูดก่อนไปฉีดยามานี่สองข้างเลยเนี่ย ไข้หวัดใหญ่ ป้องกันวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ และอันนี้ก็ข้างนี้อะไรนะ
เออมันกัน13
13สายพันธุ์อะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูกกันนะ
อืมสำหรับคนอายุ65ปีขึ้นไปค่ะ
ค่ะ สำหรับผู้สูงอายุอะค่ะเนี่ย รู้สึกว่าปวดแขนด้วยปวดแขน
เพราะว่าทั้งสองตัวนี้ฉีดเข้ากล้ามเนื้อทั้งคู่นะคะไอ้วัคซีนตัวที่คุณหมอเขาแนะนำอะค่ะว่าอายุ65ปีขึ้นไปควรฉีด แต่ชื่อมันเป็นภาษาอังกฤษเราจำไม่ได้แต่รู้ว่ามันป้องกันได้13สายพันธุ์ อือฮึ
เนี่ยฉีดตัวนี้มาวันนี้แม่ติ๋มปวดแข
อ๋อ
นมากเลยค่ะ
มันเป็นเกี่ยวกับพวกเชื้อที่เกี่ยวกับพวก ปอดโดยเฉพาะ13ตัวเนี้ย ชื่อวัคซีนนะคะ มันเป็นชื่อวัคซีน IPD นะคะ ปีหนึ่ง เห็นคุณหมอเขาแนะนำว่าปีหนึ่งเนี่ย เราฉีด1ครั้ง แล้วพออีกปีหนึ่งอะค่ะ ปีหน้า จะไปฉีดอีกเข็มหนึ่ง ตัวนี้มันจะ ครอบคลุมได้ 23 สายพันธุ์ คือตลอดอายุ ก็คือไม่ต้องแล้วฉีดแค่2เข็มนี้พอ ก็คือผู้สูงอายุ 65 ปีอะค่ะ ปีแรกก็คือฉีดเพื่อคุม 13 สายพันธุ์ พอปีที่2ก็คุม 23 สายพันธุ์ แล้วก็จบเลยค่ะ
ปวดแขนเลยปวดมากๆเหมือน มันเข้ากล้ามเนื้อเนาะ มันถึงปวด ก็เลยได้แต่เนี่ยแม่ติ๋มก็เลยไม่ได้ทำอะไรมากมายก็เลยแต่ผัดผักอย่างเดียว นะคะ ค่ะ ทุกคนนะคะมากินกับแม่ติ๋มนะคะค่ะ ทุกคนชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋มฝากด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่ติ๋มด้วยนะคะ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มา ขอบคุณค่ะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายค่ะ